แนวทางพ่อรัฐเนาะ
ครับ ครับ
คางคกให้โชค <laughs>
ครับ
ไหนเนาะ
โอ้
FC โทรหาหลายบ่พ่อ
เออหลายอยู่มื้อนี้ก็มื้อนั้นก็มาตั้งว่าหลาย
อืม
มาแต่สุรินทร์
ครับ เป็นยังไงพ่อฝันว่าฝันรอบต่องวดเราฝันว่ายังไงนะพ่อต่องวดเราได้ตัวไหนครับ
ต้องว่าได้ฝันว่ากล้วยเข้าบ้าน
ครับ
กล้วยเข้าบ้านเลขบ้านมัน141
อือ
โอ้ 141
เลข 141
ครับ
ออกฮอดตำลาวพุ่นเนาะมื้อนั้น
มาเลยพ่อก็เลย พ่อก็เลยมาตีกล้วยก็เป็น4เนาะ
ครับ
เลขบ้านก็1อยู่แล้วก็4114ก็เลยไปคือตี4224
อืม
เท่านั้น
ชุดต่องวดเราเนาะ
จุดต่องวดได้เนี่ย
ครับ แล้วเมื่อคืนได้ยินมาว่าฝันเพิ่มเหรอพ่อ
ฝันเพิ่มก็คือ9779ล่าง
มาจากไหนพ่อ
ฝันว่ามันเป็นยังไงมันก็จึงเหลียวเห็นเก่าหรือก็จึงเป็นยังไงเป็นร่างๆก็เลยมาเพิ่มให้เพิ่นเอ้ามันจะเป็น7997บ่ ครับผมก็
9779
เลยบอกเพิ่นไปต่อกันมาฝันมือ FC มามื้อ้
โอ
มา
9779นะพ่อเนาะ
7997บอกว่าให้ล่างตัวเดียวแล้วของเจ้าเห็น7เห็น73ว่าซั่นเขาจะว่า
ครับ
อยู่ท่าท้องข้างคกบ่จ้ะ
ท้องข้างโคกบัดนี้ผมมาเบิ่งผมเลยปล่อยออกไป
ครับ
642
642
ครับ
เลขคางคก
เลขข้างโคก
ขึ้นเป็นรอยเลยเหรอครับพ่อ
แม่นครับ
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็เห็น4กับ2น่ะเพิ่นก็มาผู้นึงเห็น3กับ 7มาหลายๆมื้อนั้นผมก็เลยไปจับเบิ่งมันเห็น6ผมก็เลยบอกเพิ่น642
ครับ 642
ครับบน
642นี่คือพ่อรัฐเห็นใช่ไหมครับ
ครับ642 ผมเห็น
โอ้พ่อรัฐเห็นเป็น642
ครับ
ฝันดีเป็นตาออกอยู่บ่พ่องวดนี้
โอ้ยสิบอกอยู่ว่าตาจะเป็นจิบๆๆๆสิมันออกอยู่ว่าจังได๋
อื ม
<laughs> แล้วคางคกก็ร้องเหมือนเดิมไหมพ่อ
มันก็บ่ใครฮ้อง
อืม
ถ้าจับมาค่อยฮ้องก็บ่เดี๋ยวก็บ่ใครฮ้องเพราะว่าอากาศมันดีเนาะ
ครับ
แต่ว่าฝนตกมันก็บ่ค่อยฮ้องมื้อนั้นก็ให้เพิ่นเบิ่งใน FC ก็เบิ่งนี่ล่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นก็ถ่ายเอาเบิ่งก็เพิ่นก็เห็นมันก็ฮ้องให้เพิ่นเต้นลงไหบับเลยล่ะ
อืม
หลาย FC โทรหาหลายแม่นบ่จ้ะ
หลายอยู่
ครับ642เหรอพ่อเลขคางคกกับ73
642กับ 73ครับ
กับ 73เลขคางคกนะครับ
เขาเจ้าเห็นนี่เขาเจ้าเห็นนั่นพวกนั่นมาเขาเจ้าเห็น7337นั่นน่ะ
อืมเอาแต่ตัวพ่อเห็นนี่
แต่ผมเห็นพ่อเห็นนี่เห็น642
642คือพ่อเห็น
ครับแต่เลขความฝันว่ากล้วยเข้าบ้านนั่น
141
141ครับผมไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละใบ
โอ้ <laughs> ทะเบียนบ้านที่ฝันรอบแรกว่าควายเข้าบ้านคือ
141 ครับ141
141 แล้ว79นี่คือ
79นี่มันเป็นล่างๆมาคือจั่งเป็นจั่งใดว่ามันเก้าหรือมันเจ็ดมาเบิ่งคักๆมันก็เลยมา
ฝันบ่พ่อ
ฝัน
ฝันว่าจั่งใดจื่อได้บ่
บ่ได้หยังห้วยก็เป็นล่างๆผมเลยว่าโอ๊ยมันบ่นั่นมันอยู่ล่างก็เลยปล่อยลงล่างเลย
อื
อ๋อครับ
ม
นั่นล่ะมีแค่นั้น
มีทะเบียนบ้านก็141 79แล้วก็73
ครับ มันก็73อันนั้นที่เพิ่นเห็น
ครับแล้วก็642 642 นี่คือเห็นที่ตัวคางคกใช่ไหมพ่อ
642ผมเห็นผม ครับผมที่เห็นอยู่ตัวคางคกคือ642แต่ว่า FC เห็นนั่น 7337เพิ่นเห็นเพิ่น
642 ครับ งวดนี้งวดที่6 แล้วนะพ่อเนาะ
งวดนี้ครับงวดที่6
อื
งวดที่6แล้วนะครับพ่อรัฐ
มหกงวดแล้วเนาะค่ะ
งวดที่6ให้มันมา
ถ้ามางวดนี้ก็งวดที่6แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
มันสิขึ้นอยู่ท้องคางคกเลยติค่ะอั่น
ครับมันจะขึ้นอยู่เลยแม่น
มันสิเป็นอิหยังก็642
642ครับ
พ่อรัฐเบิ่งเองแม่นบ่นี่
แม่นครับ
<laughs> โอ้คักละ
642กลับหัวนำตัวเนาะ 942
ก็แล้วแต่ตัว
มันชอบเป็น
เนาะ
ก็มันก็ชอบ
มันชอบเป็น
<coughs> มัก
มันชอบ
เออมัน
เป็นเด้
เป็น
ชอบเป็นนะพ่อ
เข้ามาจักงวดแล้วพ่อ
แม่น เขามาหางวดเลยเด้
เข้ามา5 งวดแล้ว
แม่นงวดก็6แล้วก็มางวดนี้อีก
แล้วทีนี้พ่อลูกขอถามด้วยพ่อไอ้ ส่วนมากนะเลขคางคกกับเลขความฝันพ่อมันจะตรงกันแล้วมันจะเข้า
มันจะตรงกัน มันจะเข้าครับ
ไอ้ตัวไหนมันตรงกันครับรอบนี้ มีป่ะพ่อ
ก็มาว่ามันตรงกันก็เห็นกับที่นี่แล้วนี่แหละว่ากับทะเบียนบ้านนี่แหละ มันตรงกันนี่แต่ว่ามันจะจับถือบ่ผมว่าจะจับถือบ่นี่ แต่มันจะจับถือบ่
รอบก่อนมาเจ๊แดงแกมาดูให้เนาะ
ครับ
โอ้ยมันรอบนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะนี่
เห็นบ่
เอาแกดูแม่นเด้อ
งวดเจ๊แดงมา งวดเจ๊แดงมาเราก็เห็นดิสิแม่นเห็นอยู่ดิ
เออแกดูแม่นแกดูแม่นครับ
แล้วก็ดูแม่นดิ
เออ
ผมก็เบิ่ง แต่ว่าเอ้า แต่ว่าผมมาอธิษฐานเบิ่งแล้วว่ามันสิบ่แม่นอยู่บ่
บัดนี้ปู่อยู่นาเรานี่บ่มาเข้าฝันบ่ค่ะพ่อ
มาคิด บ่ เพิ่นก็บ่มาแล้ว ซื่อๆอยู่บัดนี้
แต่กี้เพิ่นให้เป็นโตเลยเนาะ
แต่กี้มันไปในประตูอยู่เดะแต่ว่า
ครับ
อันตัวนี้เฮ้ยว่า แต่ว่ามาคันมาเข้า642เฮ้ยสิเป็น
อันพวกแม่ยายนั่นคือบอกแม่ว่าล่าง
บ่เชื่อ คิด
642
ล่างสี่เกตนะ
ไผแม่
อืมไผบอกแม่
ล่าง 47
ยายอันยายอยู่ทางออก สี่เกตหกเกต
47 67
เห็นอยู่ไส
ล่างอย่างเดียวล่างถึงไหม
อืม
อื
เขาเจ้าเว้า
มเขาเจ้าตรงกัน
เขาซามาบ่แม่
เขาเจ้าบอกให้แม่ซื้อไหม
47กับ67บ่แม่
อืม
มันก็ตรงของพ่อเลยเนี่ย9767เนี่ยครับ เห็นบ่พ่อเนาะ
ตรงอะไรผม
ของ 47
ฮะ
ของเรา47
ไม่ กับ67ไหม
ซื้อเบิ่งไงเด้อเอ้ยเขามาสักคุณดิ
มัน 67 เลย
เขาก็กลับหัวใช่
กลับหัว
เขา
บ่เลขซาเขา74
74กับ67
ก็67บ่
67บ่แม่
เออ67
อันน้องใหญ่แล้ว
โอ้เลขซาในบ้านบ่จ้ะ
อืม
เขาเจ้าเขาลูกเขาเจ้าโทรมาจากสารคามเห็นไหม
อ๋อโอ้
อ
เลขืเอาร่างย่างเดียวว่าต้องไปขึ้นบน
ม
ล่างอย่างเดียวเลย
มักบ่พ่อ
เขาเจ้าบอกไปซื้อเนี่ยเด้อ
476
47มักบ่ 47
วางสิ แม่มาหน้ามือน่ะ
มักน้ำยายบ่
โอ้ยมักนี่แหละมักกะซีนี่แหละมักอยู่ได้ซีแต่คิดซีมันตรงของบ่อยู่
มันตรงของพ่อเนาะ
47เนาะใส่ไปนำเนาะพ่อรัฐ
ถ่ายรุ่นแล้ว
เลขยาย
เลยย้ายใช้ไปก่อนของเพิ่น
เออ
47 67
แต่เก่ายายก็แม่นบ่จ้าพ่อ
บ้านนี้แม่ฝันวางที่เริ่มขึ้น
แม่นอยู่ คันเราฝันสิแม่นอยู่
อื
ยายแล้วออก
ฝันว่า
ม
ฝันแล้ว
เฮียนซอยอัดน่ะ
ครับ
ถ้าเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญอีหยังอ่ะเหลื่อมยาบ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 อยู่
ฝัน เพิ่นเห็นไหมเพิ่นก็บอกเลย
73
เห็น73เลยว่าซั่น
เลขงามๆเป็นตา
พ่อเห็นคือเพิ่นบ่
บ่ให้พร้อมบ่ให้เพิ่นเบิ่งแม่เขาเจ้าเพิ่นเลยเว้า
ครับ
อืม
ผู้เขาเจ้ามาจากอันร้อยเอ็ดนั่นน่ะ
อืม
ครับ แต่พ่อเห็นนี่คือ642
ถ้าผมเห็นคือ642
โอ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
้ คือพ่อรัฐเห็นที่คางคกนี่คือ642นะพ่อเนาะ
ผมเห็น แม่น อันนี้ที่เพิ่นเห็นดอกเป็น 73แต่ว่ามันสินั่นบ่หั่น
ครับ
แต่เบิ่งกันมัน
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ครับ
โอ้ยมือไม่อ่อน
พ่อรัฐ
โอ้ย นี่เนาะพ่อ
นะโชว์ให้ดูหน่อยพ่อเห็นครับ
ได้บ่เห็นบ่บัดนี้
เห็น เดี๋ยว
พ่อยกเลย
เห็น
พ่อยกให้ดูหน่อยครับพ่อ นั่นแหละครับ
อยู่ท้องมันนะ
ครับ
เลขคางคกคือ642นะพ่อเนาะกับ 73เนาะ
ครับ6 ครับ
ส่วน47กับ67มาจากไหนก็คือเป็นเลขของคุณยายนะครับ
ครับ
เขาซาทั้งบ้านเลยผมแม่ เขาบอกให้ซื้อล่างอย่างเดียวเหรอครับ67กับ47เนี่ยนะ
ใช่
ส่วน
141 79 47แล้วก็ 642 942 67
ลูกพระเจ้าโทรมาจากสารคาม
ครับ
73
ครับ
เขาเคยเล่นเลขช่วงนี้เขาเล่นเลข
ครับ
เขาถือเจละแสนสองแสน
โอ้
เขาถือ บางเขา